คนบางคนน่ะให้ทุกข์จนเจียนตายมันก็ไม่พัฒนาเพราะมันไม่มีปัญญาไง
อืมไม่มีปัญญาเห็นทุกข์มันก็ไม่ต้องออกจากทุกข์อยู่ดี
ใช่ก็ฆ่าตัวตายไปซะหนีตายหนีทุกข์ไปเพราะปัญญาไม่มี พูดยากนะ คนที่มีอัตตาสูงๆเนี่ยอีโก้มากๆเนี่ย เวลาพระพุทธเจ้าจะแสดงธรรมเวลาคนนั้นคนนี้จะมาแสดง ทิฏฐิความเห็นของตนเนี่ยพระพุทธเจ้าจะทรงปฏิเสธบอกประโยชน์อะไรที่จะมาพูดถึงสิ่งที่คนอื่นหรือสิ่งที่ตัวเองคิดอยู่ ทำไมไม่พูดไม่ถามในสิ่งที่เราตถาคตจะสอนหรือจะบอกแล้ว อุตส่าห์เสียเวลามานั่ง มารอคิวที่จะเข้าเฝ้า มันไม่ได้ทำให้เธอกลายเป็นคนพ้นทุกข์ได้ เหมือนกับคนที่โดนธนูยิงแล้วจะมาไล่ถามว่าไม้ธนูนี้มันทำด้วยไม้ชนิดใด ลูกธนูนี้ ลูกศรนี่มันทำมันหล่อด้วยโลหะอะไร ไม่รู้เรื่องไงว่าตัวเองกัดจะตายแหล่ไม่ตายแหล่มันหมายถึงความทุกข์มันกัดกร่อนอยู่ตลอดเวลาเลย
หลวงปู่แล้วไอ้คนที่มัน ปัญญามันไม่พอเนี่ยแล้วมันเจอทุกข์ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย แล้วมันจะออกทุกข์ได้ยังไงอ่ะมันต้องออกได้สิครับหลวงปู่
ไม่ได้ถ้ากราบใดที่มันยังไม่มีสติปัญญาและแถมยังมีอุปทานในขันธ์อยู่ ก็ใดที่มันละอุปทานขันธ์หรือลดลดอุปทานขันธ์ได้ในระดับหนึ่งเท่านั้น
แล้วพวกนี้มัน ครับ อ๋อ มันต้องลดอุปทานขันธ์ให้ได้ระดับหนึ่งก่อนปัญญามันถึงจะแพรมๆออกมาได้ใช่ไหมฮะ
ใช่ มันก็คือเหมือนมันเหมือนกับมันเหมือนกับเนื้อทุเรียนที่มีเปลือกทุเรียนหุ้มอยู่อ่ะ
ครับ
อย่างนั้นต้องปอกเปลือกออกก่อนแล้วเนื้อทุเรียนมันถึงได้โผล่ออกมาให้เห็น
อ้าวแล้ว แล้วไอ้พวกที่ปัญญามันน้อยเนี่ยแล้วมันจะละอุปทานได้ยังไงอ่ะ
ก็นี่มันเป็นเหตุปัจจัยให้กันและกันไงเขาถึงได้ไปหาครูบาอาจารย์
เออ
ไปหาบัณฑิตหาปราชญ์ให้ชี้นำแต่เมื่อไปเจอครูบาอาจารย์เจอบัณฑิตเจอปราชญ์แล้ว ชี้นำแล้วมันยังไม่ฟังก็แผนอุปทานหนาแน่นอีก อย่างนั้นก็กรรมใครกรรมมันเถอะมึง
ผมผมกำลังนึกถึงสัตว์นรกที่มันไม่ไม่มีปัญญาเนี่ย ทุกข์ก็บดขยี้มันอย่างนั้นน่ะ แล้วมันจะออกยังไงอ่ะในเมื่อมันต้องใช้ปัญญาในการเห็นทุกข์เนี่ย
ไม่ไม่ไม่ใช่ปัญญาแต่เห็นทางรอด ความหวัง
อ่า
ความศรัทธาความเชื่อทีนี้ก็จะนำมาซึ่ง ในการที่เอาละละอุปทานในระดับหนึ่ง
อ๋อ
อันนั้นยังไม่ใช่ปัญญา
อา อาใช้ศรัทธาออกมาจากทุกข์นี้ได้ก่อนเบื้องต้น่
ใช ใช่ศรัทธาความเชื่อความหวังความมุ่งหวัง
ปัญญามันยากกว่ามันมันทำไม่ได้หรอกมันสะสมอวิชชามาเยอะมันเอาศรัทธาไปกินก่อนละกัน
อ่า
อืม
ศรัทธามีความเชื่ออ้าวมีความมุ่งหวังทีนี้ก็จะนำมาซึ่งซึ่งจะสดับตับฟังติดตามรับรู้ศึกษา
ขยับ
เนี่ยทีนี้ปัญญาก็ค่อยๆพอกพูน อุปาทานที่เปลือกที่หนาๆเออมันก็ลดลงไป
อุปทานก็ลดลง
มันเป็นเหตุปัจจัยของกันและกันตามเหตุตามปัจจัยไม่ใช่อยู่ดีๆมันจะเกิดขึ้นเอง
อ๋อ ต้องอาศัยศรัทธาช่วย
อืมอืม
อืม คนที่โง่ถึงที่สุดเนี่ยต้องเอาศรัทธาช่วยเขา
ใช่
ศรัทธานำ
แต่คนสมัยนี้มันก็เลยเชื่อแต่เอาแต่เชื่อแต่ศรัทธาแต่ไม่ไม่ไม่จับต้องปัญญา เอาศรัทธาอย่างเดียวมันก็เลยเกิดนิกายสายมูขึ้นมาไงคนยุคใหม่มันก็เอาแต่ ศรัทธาอย่างเดียวไง
อ๋ออย่างที่หลวงปู่บอกว่าจะสอนใครถ้ามันดื้อมากมันต้องให้ศรัทธาก่อน
อืม
ต้องศรัทธาก่อนทำให้ดูเป็นครูให้เห็นก่อนให้มันศรัทธาเราก่อนมันถึงจะมาฟังเราทีหลัง ต้องให้ตามันทำงานก่อน
อืม ประเด็นเนี้ย ไอ้คนพาลเนี่ย มันก็ขึ้นอยู่กับ ธรรมชาติธาตุแท้ของคนคนนั้นด้วยนะว่ามันทำเวรทำกรรมอะไรมาด้วยนะ ศรัทธามันจะมันจะบิดเบี้ยวหรือศรัทธาบริสุทธิ์ขนาดไหนศรัทธาที่ที่ที่บิดเบี้ยวก็คือศรัทธาที่ไม่สัมปยุตไปด้วยปัญญามีศรัทธาแต่ไม่ก่อเกิดปัญญาแต่มีความหลงและความงมงายมีแต่โมหะและความโง่ อันนั้นอันนั้นเขาเรียกว่าศรัทธาหัวเต่าศรัทธาผิดจิตอ่ะไอ้ศรัทธามันก็มีสองประเภทอีกเหมือนกันไม่ใช่บอกว่าศรัทธาแล้วจะใช้ได้หมดอ่ะ ศรัทธาที่ประกอบไปด้วยปัญญาหรือสัมปยุตไปด้วยปัญญาเนี่ยมันพอเชื่อแล้วมันก็พิจารณาได้ไง ว่าเออนี่กูเดินถูกทางแล้วนะกูมาถูกแล้ว
อืม
ไม่ผิดทาง เอออันนี้ฟังฟังถูกแล้ว อันนี้คำสอนที่ถูกต้องกับกูแล้วอย่างนี้เป็นต้น อย่างนี้เขาเรียกว่าศรัทธาที่สัมปยุตไปด้วยปัญญาแต่ศรัทธาศรัทธาอีกประเภทหนึ่งก็คือไม่พิจารณาเลยเชื่ออย่างเดียวเลย
ไม่วิตกวิจารณ์เลย
เออคนคนมันจะเห็นทุกข์ได้นี่มันไม่ใช่ง่ายหรอกนะ อย่านึกว่าเออไอ้ที่ทุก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 วันนี้มันทุกข์เพราะมันเห็นเนี่ย ไม่ใช่เห็นแต่เป็นทุกข์เพราะมันเสพ สุขทุกข์เพราะมันเสพ มันไม่ได้ทุกข์เพราะว่ามันเห็น มันไม่ได้เห็นทุกข์แต่มันเป็นทุกข์เป็นให้ตายก็ยังเป็นอยู่นั่นแหละ
คือเห็นทุกข์ที่ต้องเห็นว่าไอ้ทุกข์เนี่ยมันเป็นของทนได้ยากและไม่น่าจะต้องมายึดถือมันไว้ใช่ไหม
อ่ามันเป็น
ไม่ใช่ว่าเป็นและอยู่กับมัน
ที่ต้อง มันเป็นสิ่งที่ต้องออกไปมันเป็นสิ่งที่ปราศจากเป็นสิ่งที่ต้อง ต้องหลีกหนี เป็นสิ่งที่ต้องละทิ้ง เป็นสิ่งที่ต้องหาทางหลุด ไม่ใช่ไปคบค้าสมาคมกับมันอยู่อย่างนั้น
ก็จะเป็นทุกข์ไปเรื่อย
เออมันก็ไม่ต่างอะไรกับเป็นทุกข์แล้วกินเหล้าอ่ะ แล้วเป็นไงล่ะมันพ้นไหม
ๆก็เมาเนี่ยฮะ
อ้าวแล้วคนประเภทนี้มีเยอะกว่าไหม
เยอะครับ